คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน 80,000 บาทกับแคมเปญเงินฝาก GHB Welfare 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.75% ต่อปีนะครับจากธนาคารธอส.ดอกเบี้ยสูงฝากถอนได้ไม่จำกัดและรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนไปเต็มๆเน้นๆเลยนะครับเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับจากธนาคารธอส.ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับเพียง 500 บาทนะครับแล้วก็สูงสุด ไม่จำกัดนะครับโดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 0.9% จนถึง 1.75% ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.75% ต่อปีหากวงฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.9% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกัน เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.นะครับหรือสมาชิกของสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Right Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่ 1 ไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชีเปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม บัญชีเงินฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ 15 ของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้ก็ต้องมีคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 80,000 ดอกเบี้ยนะคือ 1.75% 12 เดือน 365 วันดอกเบี้ยที่ได้รับคือ 1,400 บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่เกิน 20,000 บาท ยังไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย เพราะนั้นรับดอกเบี้ยไปเต็มๆ สรุปเงินต้น 80,000 บวกดอกเบี้ย 1,400 บาท เป็น 81,400 บาท รับดอกเบี้ยเต็มๆ เน้นๆเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับแคมเปญ GHB Welfare จากธนาคารธอส.นะครับ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆ มาพูดคุยกันได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะนั้นฝากกดไลค์นะเราจะมา ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ 4-5 วันก็จะมาเจอแคมเปญนี้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง